สวัสดีครับพี่น้องครับ ทางเลือกใหม่ ของถุงเพาะเมล็ดผักหวานป่า นั่นก็คือ การนำถุงแบบย่อยสลายได้มาใช้ในการเพาะเมล็ดนะฮะผักหวานป่ากัน ปัจจุบันพี่น้องได้นำเทคโนโลยีนะฮะเข้ามาใช้เพื่อสะดวกในการ ดำเนินการนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็น แยกเป็น2ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือถุงเพาะเมล็ดแบบย่อยสลายไม่ได้นะฮะคือของดั้งเดิมนั่นเอง อันนี้ก็ใช้ ต้นทุนต่ำหน่อยนะฮะเป็นถุงเพาะแบบย่อยสลายไม่ได้ ปัจจุบันมีการนำ ถุงเพาะเมล็ด นะฮะถุงเพาะแบบย่อยสลายได้มาใช้กันนะครับอันนี้ ผู้ที่มีกำลังหน่อยก็สามารถ นำมาประยุกต์ใช้ได้นะเพื่อความสะดวกนะฮะในการเพาะ เมล็ดผักหวานป่าเพื่อเป็นเบี้ยผักหวานหรือเป็นต้นกล้าในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็ ขอนำเสนอและให้ความรู้เกี่ยวกับ การนำถุงเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับทั้งแบบ ที่ย่อยสลายได้และย่อยสลายไม่ได้มาเปรียบเทียบนะครับ แบบนี้เป็นถุงเพาะแบบย่อยสลายได้นะครับ เวลาเราฝังลงไปในดินนะฮะเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายในที่สุดนะครับโดยไม่ต้องเราไม่ต้องไป ผ่าหรือว่าไป ตัดก้นถุงแต่ถุงเพาะแบบย่อยสลายไม่ได้นี้ เราต้อง ผ่าก้นถุงนะฮะก่อนนะครับ ถึงจะนำเมล็ดผักหวาน ที่อยู่ในถุงนั้นไปลงหลุมได้ ครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบกันท่านที่มีกำลังหน่อยก็ สามารถที่จะหาถุง เพาะเมล็ดผักหวานป่าแบบย่อยสลายได้มาใช้กันนะครับ ส่วนแบบดั้งเดิมนั้นก็ ราคาถูกกว่านะฮะ ก็ประหยัดเงินนะครับก็ขอชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ